สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge
ใหม่ จี พี เอ็กซ์ Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทรี The Legend Forever สวัสดีครับ พบกับรายการ GreatBiker Talk กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทาง จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยครับ เรามาพบกับข่าว พี อาร์ จากทาง จี พี เอ็กซ์ กันก่อน จี พี เอ็กซ์ ซุ่มเงียบเปิดตัวโฉมใหม่ New Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทรี ครั้งแรกที่ญี่ปุ่นก่อนเปิดจำหน่ายในไทยในคอลเลกชันสุดพิเศษกับ สาม เฉดสีใหม่ได้แก่ Black Knight เฉดสีดำ White Everest เฉดสีขาว และ Green Forest เฉดสีเขียว ตัวรถจะมาพร้อมกับขุมกำลังขนาด สองร้อยสามสิบสี่ ซีซี แบบ สอง สูบ สี่ จังหวะ สี่ วาล์ว จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยเทคโนโลยีหัวฉีด จี พี เอ็กซ์ เอฟ ไอ จากแบรนด์ Delphi อเมริกา พร้อมด้วยระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับ Upside Down พร้อมโช้คอัพหลังคู่จากแบรนด์ วาย เอส เอส เสริมความมั่นใจในทุกสถานการณ์ด้วยระบบเบรกหน้าแบบ Twin Disc Brake เรียกได้ว่าจัดเต็มความคลาสสิกทั้งหมดนี้มาในราคาเปิดตัวแนะนำขายเริ่มต้นเพียง แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เอาละครับกลับเข้าสู่หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในครั้งนี้นะครับ ในที่สุดก็มีการเปิดตัว New Honda ADV หนึ่งหกศูนย์ รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ในแนว Adventure รุ่นใหม่ล่าสุดในประเทศอินโดนีเซียเป็นที่แรกในโลกอย่างเป็นทางการ โดยเป็นการพัฒนาปรับปรุงครั้งใหญ่จากรุ่น เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ ที่เปิดตัวไปเมื่อ สาม ปีก่อน และคาดว่าเร็วๆนี้นะครับ จะมีการเปิดตัวในประเทศไทยเราอย่างเป็นทางการด้วย การออกแบบโดยทั่วไปของตัวรถยังถือว่ามีความใกล้เคียงกันกับรุ่น เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ แต่แน่นอนว่าไฮไลท์สำคัญอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์ที่จะมาในรหัส อี เอส พี Plus ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเก้า ซีซี ให้แรงม้าสูงสุด สิบห้าจุดแปด เอช พี ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด สิบสี่จุดเจ็ด นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที จำนวน หนึ่ง ลูกสูบ สี่ วาล์ว อัตราส่วนกำลังอัดจะค่อนข้างสูงเลยทีเดียว อยู่ที่ สิบสองต่อหนึ่ง ครับ ทางด้านฟีเจอร์ต่างๆของตัวรถนั้นจะมีมาตรวัดดิจิตอลเต็มรูปแบบขนาดใหญ่ แสดงข้อมูลต่างๆที่ซับซ้อนมากขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับ ซึ่งมันจะมีลักษณะคล้ายๆกันกับของ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ และมีกระจกบังลมที่มีขนาดใหญ่ขึ้น สามารถปรับระดับได้ สอง ชั้นด้วยกัน รวมไปถึงฟีเจอร์สำคัญอย่างระบบ เอส เอส ที ซี หรือว่า Honda Selectable Torque Control ป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับที่จะทำให้การขับขี่แบบอเนกประสงค์แบบนี้ทำได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม ในขณะที่พื้นที่เก็บของใต้เบาะนั้นจะมีการเพิ่มความจุขึ้นเป็น สามสิบ ลิตร และตัวรถยังมีระบบกุญแจรีโมท smart key มาให้ด้วยครับ ระบบไฟจะเป็นแบบ แอล อี ดี รอบคัน แฮนด์รถจะเป็นแบบแฮนด์บาร์ ยางรถแบบกึ่งอเนกประสงค์ มีขนาด หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ ขอบ สิบสี่ นิ้วสำหรับด้านหน้า และ หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วสำหรับด้านหลัง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะเป็นแบบ telescopic ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบสปริงคู่พร้อมกับ sub tank และก็จะมีการติดตั้งระบบ อี เอส เอส ไฟสัญญาณการเบรกฉุกเฉินมาให้ และมีระบบ Idling Stop System สำหรับการหยุดและก็ติดเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับ เพื่อช่วยในการประหยัดน้ำมันมาให้ และในรุ่นท็อปนะครับ จะมีการติดตั้งระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ด้วยครับ โดย New Honda ADV หนึ่งหกศูนย์ จะถูกแบ่งออกเป็น สอง รุ่นย่อยดังนี้ หนึ่ง New Honda ADV หนึ่งหกศูนย์ เอ บี เอส ราคาในอินโดนีเซียอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสามพัน บาทครับ โดยรุ่นนี้จะใช้ระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกฉุกเฉิน จะมี สาม สีให้เลือกด้วยกันได้แก่ สีดำด้าน สีแดงด้าน และสีขาวด้าน สอง New Honda ADV หนึ่งหกศูนย์ ซี บี เอส ราคาในอินโดนีเซียประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาทครับ โดยรุ่นนี้จะใช้ระบบเบรก ซี บี เอส นะครับ ที่จะช่วยกระจายแรงเบรกระหว่างล้อหน้าและล้อหลังให้มีความสมดุลกัน จะมีทั้งหมด สาม สีให้เลือกก็คือ สีดำเงา สีแดงเงา และสีขาวเงา ส่วนประเทศไทยเรานะครับ คาดว่าจะมีการเปิดตัวรถรุ่นนี้กันอย่างแน่นอนครับ หากมีความคืบหน้าทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้ง สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทาง จี พี เอ็กซ์ Dare to Challenge ผู้ให้การสนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ และพบกับรายการ GreatBiker Talk ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ